น้องกันเนี่ยเป็นคนที่ดูแลแล้วก็ออกแบบพวกนี้ครับ
ใช่ครับพี่เอ๋ครับก็คือเราคงคอนเซปต์ของทางบริษัทไว้ก็คืออิสระทางความคิดอิสระสร้างให้นะครับโดยทางลูกค้าเนี่ยเขาต้องการทำหลังคาคลุมลานจอดรถนะครับและเขาไม่ต้องการให้มีเสาแบ่ง
ครับผม ครับ ครับ
span เพราะว่าของลูกค้านะครับจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างยาว และเขาต้องการให้รถสามารถเลี้ยวเข้าจอดได้อย่างง่าย ทางเราก็เลยออกแบบเป็นหลังคา span เดี่ยวยาว 14.5 เมตรด้วยกัน เราใช้เป็นระบบโครงถักนะครับเพื่อเสริมกำลังความสามารถในการรับแรง และเราเนี่ยมีการคำนึงถึงแรงลมตามมยผด้วยนะครับผมทั้งนี้ทางเราเนี่ยรับประกันโครงสร้างให้
อืมครับ
ยังไม่พอครับ เรามีการคุยกับลูกค้าเรื่องถึงการตกแต่งความสวยงามด้วย เรามีการติดตั้งฝ้าระแนงนะครับเซาะร่องและโคมไฟต่างๆ
อืมครับ
รวมถึง LED เส้นนะครับ ส่วนสำหรับด้านนอกในการมองจากด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นการใช้อลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับทำเป็น facade ตกแต่งครับผม
โอ้โหไอ้ facade นี่กำลังฮิตมากเลยครับตอนนี้รู้สึกกลายเป็นเหมือนกับวัสดุตกแต่งเริ่มฮิตแล้วครับในหมู่ของการต่อเติมนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
เมื่อกี้ที่น้องการบอกว่าพื้นที่มันยาวมาก 14.5 แล้วลูกค้าต้องการความสวยงาม
ครับผม ครับ
แล้วความสวยงาม มันต้องแลกกับความปลอดภัยยังไงน้องการลองอธิบายนิดนึงครับ
คือในเรื่องของการออกแบบเชิงโครงสร้างนะครับ
ครับ
ยิ่งขนาดความยาวคานหรือที่เรียกว่า span เนี่ยมีความยาวมากเท่าไหร่
ครับ ครับ
กำลังเหล็กที่รับแรงเนี่ยมันต้องมีขนาดมากขึ้นเป็นกำลัง3เพราะเนื่องจากค่าโมเมนต์นะครับผม
ครับ ครับ
มันจะยิ่งยาวขึ้นคล้ายๆกับเวลาเราถือดัมเบลครับ
ครับ
ยิ่งเรายืดแขนออกไปยาวเท่าไหร่เราจะรู้สึกหนักมากขึ้นเท่านั้น
อ่าครับ ครับ
นั่นคือโมเมนต์ที่กระทำต่อแขนเรานะครับผมหลังคาก็เช่นกันครับเพราะฉะนั้นใน span ที่มากกว่า 8 เมตรเป็นต้นไปเนี่ยเราต้องคำนึงถึงโมเมนต์เป็นหลักนะครับผมและอีกทั้งหลังคาพื้นที่ขนาดใหญ่ก็จะมีเรื่องของแรงลมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่าเป็นแรงลมทำให้หลังคายกขึ้น
อ๋อ
หรือกดหลังคาลงทั้งหมดนี้ก็ต้องได้รับการออกแบบครับ